bmw z สี่ e แปดสิบห้า คันนี้นั้นโอ้โหไมล์น้อยมากๆ สามหมื่น กว่า ไม่ถึง สี่หมื่น กิโล รถแบบนี้นะถ้าเจ้าของเนี่ยซื้อมาซื้อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยส่งมาใช้บริการปั้น แล้วรถสภาพนี้นั้นเราจะต้องปั้นอะไรบ้างโอ้ย โจทย์ค่อนข้างยากครับ เพราะว่าตัวถังโดยรวมของเขาเนี่ยค่อนข้างสวย การทดสอบการขับขี่เนี่ยผมว่าทำงานค่อนข้างปกตินะครับ แต่ว่ารถอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วไมล์แบบนี้นั้นปัญหาที่มักจะเจอก็คือเจ้าของเก่าฮะไม่เจออะไรที่เสียเลยนะครับ แล้วเราซื้อมาเนี่ยก็ไม่ค่อยเจออะไรเสียเหมือนกันในตอนแรก แต่พอเราเริ่มใช้เริ่มใช้แบบจริงจังเนี่ยอาการเสียจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา คันนี้นะครับเจ้าของอยู่เชียงใหม่เพื่อความสบายใจก็เดี๋ยวผมจัดการไล่เช็คดูทุกอย่างให้เรียบร้อยครับ ก่อนจะสไลด์กลับขึ้นไป ความโหดของคันนี้คือไมล์ฮะไมล์น้อยมากๆ สามหมื่น กว่าโล ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีอะไรให้ทำเลยนะครับ เปลี่ยนไปแค่วาล์วไซโคลนตัวเดียว สองพัน บาท แล้วก็รีเซ็ตของเหลวเปลี่ยนไส้กรอง จบแล้วฮะตัวเครื่องยนต์ ซึ่งต้องบอกว่าผมพยายามไม่ซ่อมส่งเดชนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบซ่อมศาสตร์ อะไรที่มีจุดหนึ่งที่มันเริ่มเสียขึ้นมาเนี่ย ผมจะไล่ซ่อมในบริเวณนั้นให้หมด แต่คันนี้นั้นมันยังไม่มีจุดเริ่มต้น ยังไม่มีจุดที่เริ่มเสีย ก็เลยทำได้แค่นี้ก่อน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ นั่นคือตัวเครื่องยนต์ ช่วงล่างนั้นมีอะไรให้สนุกทำค่อนข้างเยอะ อย่างที่บอกบ่อยๆหลายๆคลิปรถที่จอดเยอะ วิ่งน้อยเนี่ยบางครั้งไม่ได้คิดหรอกครับว่าช่วงล่างมันจะไปแล้ว คันนี้นั้นโช้คอัพตายสี่ต้นครับ มันทำงานได้ไม่เต็มศักยภาพของมัน ขับแล้วจะรู้สึก feel เลยว่ามันเด้งๆดึงๆแปลกๆ แต่ว่าโช้คอัพหลังนั้นยังไม่มีของก็สั่งทิ้งไว้ เปลี่ยนโช้คอัพหน้ากับส่วนประกอบไปก่อน ทีนี้ยางกันฝุ่นแหลกก็ขาด ลูกหมากกันโคลงหน้าก็ขาด คันชักนอกคันชักใน เสื่อมเสียหมดแล้วนะครับ ก็ไล่เปลี่ยนทั้งหมด จานเบรกหน้ายังอยู่ในสภาพที่ดี เปลี่ยนจานเบรกหลังสายไฟเตือนเบรก ตั้งศูนย์ล้อเป็นอันเรียบร้อย เบ็ดเสร็จรวมซ่อมบำรุงในแบบที่ผมพยายามจะเฟ้นทำแล้วนั้น จบไปเพียง ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นเองโอ้ยบอกราคาไปขำตัวเองไป ทำได้แค่นี้จริงๆครับ อนาคตเจออะไรเพิ่มเติมก็ค่อยมานั่งไล่เก็บ แต่วันนี้นั้นตอนอยู่ที่ผมมันเสียแค่นี้จริงๆ ในส่วนของตัวถังนะฮะมันจะมีจุดบกพร่องอยู่เพียงจุดเดียวนะฮะก็คือตัวกระจกมองข้างฝั่งคนขับ ตัวสามเหลี่ยมเนี่ยมันแตกก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับ รบกวนทางรถรันเนอร์เนี่ยหากระจกมองข้างมือสองมาใส่ให้ ก็ใช้เวลาหาอยู่พักใหญ่ๆครับ ได้มาก็ต้องมาทดสอบดูว่าทุกอย่างทำงานปกติไหมฟังก์ชันพับทำงานได้ราบรื่นหรือเปล่านะฮะพอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็เอากรอบไปทำสี ทีนี้ถ้าเจ้าของรถเนี่ยไปได้หลังคา hard top มือสองมา ตัวหลังคาเนี่ยมาเป็นสีขาว และสภาพด้านในนั้นผ้าหลังคายับเยินมากๆนะเหมือนยิงแม็กเก็บมาก็นำหลังคาหุ้มผ้าหลังคาใหม่ หุ้มผ้าหลังคาเสร็จแล้วก็นำมาทำ fitment ก่อน แต่ดูซิว่ามันพอดีหรือไม่ ก็ดำเนินการนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหลังคาไม่ได้เปลี่ยนหลังคาสิเติมหลังคา hard top ลงไป
เอาอย่างนี้ ก็ใส่ ใส่แล้วก็ดัน ดันแล้ว โอเค
อ่าใช้หกเหลี่ยมหมุน เพื่อปลดสลักนะฮะ แต่หกเหลี่ยมเหมือนไม่ได้มานะแต่ว่าหกเหลี่ยมคงหาง่าย เจ้าของไม่เห็นส่งมาให้ไม่เป็นไรเราใช้เครื่องมือช่างหมุนก่อน เบอร์อะไรที่พี่วันเบอร์อะไรครับ
เบอร์แปดครับ
เบอร์แปดนะ
ครับ
ไม่ยาก แต่ของมันน่าจะมีเป็นมือจับอย่างนี้นะ ใส่เสร็จแล้วนะครับก็เดือยเนี่ยพับกลับเข้าไปนะฮะตรงนี้ฮะ
แค่นี้แหละ ถ้าข้างหน้าก็ถอด
พับกลับ เสร็จเป็นการ
ข้างหน้า
ล็อกเสาซีนะฮะเสร็จแล้วก็จะมีฝากำมะหยี่มาปิดให้นี่ฮะฝากำมะหยี่ ใส่เข้าไป
เนี่ยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยสวยงาม ทดสอบใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็นำไปทำสี ซึ่งต้องบอกนะครับว่าอันนี้ผมทำสีเฉพาะด้านนอกขอบด้านในขอบตะเข็บต่างๆนั้นผมเก็บเดิมเอาไว้แล้วก็ไม่อยากลอกสีเก่าเดี๋ยวตะเข็บเขาจะไม่สวยเดิมพอทำสีเสร็จแล้วก็นำไปลองวิ่งทดสอบดูว่าหลังคามันมีเสียงออดแอดมีเสียงลมมีน้ำเข้าอะไรหรือเปล่าก็ปรากฏว่าตรงนี้มีเสียงลมเข้านะเหมือนไม่สนิทนะฮะเดี๋ยวต้องไปลองไล่ดูนะไม่รู้ว่าอะไรมันไม่แน่น หรือว่ายางมันเสื่อมหรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นเสียไหมครับนี่เราเอารถมาไล่นะดูว่าน้ำมันรั่วบ้างไหมอะไรบ้างไหมนะครับเช็คก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดมันรั่วเนี่ยจะได้ลอง service ดู เรียบร้อยฮะรั่วเรียบร้อย นี่น้ำครับน้ำเรียบร้อย ทีนี้พอจังหวะน้ำเข้าครับก็เลยพยายามนะฮะ service หลังคาด้วยการนวดน้ำยา Mercedes-Benz ให้ตัวยางนั้นฟูกลับมาเหมือนเดิมก็ service เรียบร้อยนะครับลงน้ำยาพิเศษของ Mercedes-Benz แล้วก็นวดทั้งหมดนะฮะทุกๆอันเนี่ยนวดหมดเลย ก็เรียกว่าฉ่ำรางน้ำไล่ลมทำความสะอาดให้เรียบร้อยจะได้น้ำไม่ล้นไม่ตันแต่ต้องบอกว่า Z สี่ เนี่ย รูระบายน้ำอ่ะแคบมากเลยอ่ะ ไล่รางน้ำที่เสา A ใหม่น้ำก็ยังคงเข้าอยู่แล้วมันไม่ได้เข้าตรงรอยต่อฮะมันเข้ากลางกระจกประตูเลยทางด้านคนนั่งเข้าเยอะกว่าด้านคนขับไม่ค่อยเข้าหลังจากวิจัยอยู่นานนะครับสุดท้ายตัดสินใจโทรปรึกษาเฮียขันขันเซอร์วิสตรงลาดพร้าววังหินนะฮะใครที่ตามผมมานานเนี่ยจะรู้ว่าถ้าเกิดพวกรถเปิดประทุนนั้นผมมักจะไปหาเฮียขันให้แกช่วยแก้ไขให้คราวนี้เฮียขันบอกว่าไม่ต้องขับมาให้ผมแก้ไขเองได้เลยด้วยการยกหลังคาออกมาเดือยด้านหลังตรงเสาซีครับมันจะมีเกลียวเราสามารถตั้งหลังคาได้อันนี้ก็จัดการขันลงมาอีกสักสองเกลียวให้มันเตี้ยลงมา ระวังไอ้ที่เสียบปลั๊กปลั๊กไฟนะ ประกอบกลับไปคราวนี้เสียงลมหายน้ำไม่เข้าโอ้โหจบปิ้งไปก็ต้องขอบคุณเฮียขันเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาแบ่งปันองค์วิชาความรู้ที่ต้องบอกว่าช่างคงไม่ได้แบ่งปันกันง่ายๆแต่งานนี้จบไปสวยงามครับในหมวดของตัวถังนะฮะตัวหลังคา hard top ท่านเจ้าของซื้อมาเท่าไหร่ไม่ทราบแต่ในส่วนของผมนั้นกระจกด้านขวา หกพัน บาททำผ้าหลังคาไป สี่พันสองร้อย บาทเก็บสีไป เก้าพัน บาท service หลังคาไป สามพัน บาทและค่า service หลังคา สามพัน บาทนั้น service ทั้งหลังคา hard top ตัวนี้แล้วก็ service ตัวหลังคาผ้าใบเดิมที่ติดอยู่กับตัวรถด้วยนะครับเบ็ดเสร็จนะตัว body นั้นจบไปเพียง สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทซึ่งจริงๆหมวดนี้จะซับซ้อนนิดนึงเพราะว่าผ้าหลังคามันควรจะรวมอยู่ในหมวดภายในการ service หลังคาควรจะรวมอยู่ในหมวด car detailing แต่นี่ผมเล่ารวมกันเพราะมันเป็นเรื่องของการทำหลังคา hard top เป็นไงบ้าง Z สี่ หลังคาแข็ง แก้ไขปัญหาหลังคาเสร็จแล้วรถทรงหล่อเรียบร้อยก็ขับทดสอบอีกสักสองวันก็พบว่าแอร์เนี่ยไม่ค่อยสู้แดดเพื่อความสบายใจผมนำไปให้พี่เบนซ์คูเปอร์ออโต้เซอร์วิสตรงศรีนครินทร์นั้นตรวจสอบระบบแอร์ทั้งระบบ
หลังจากรื้ออยู่ สี่ วันนะครับ วันนี้เรามาสรุปผลประกอบการกับพี่เบนซ์ดีกว่า พี่เบนซ์สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับคันนี้น้ำยาขาดครับผมระบบรั่วไม่มีอะไรมากทีนี้ระบบน้ำมันก็ไม่ดำออกแค่เหลืองๆเสื่อมสภาพตามอายุของมัน
บ ตู้รั่ว
ตู้รั่วครับผม
คอมดีอยู่
คอมดีอยู่ครับ
แผงน้ำผึ้งข้างหน้าดีอยู่
ดีอยู่ครับผมก็
แบบว่าโอเคนะ
ใช่ก็แค่ล้างไล่ระบบน้ำมันเก่าออกแล้วก็พอเย็นวาล์วไดเออร์ O-ring ตามข้อต่อจบ
ก็น่าจะเป็นเพราะว่ารถมันจอดนานมั้งเพราะว่าไมล์มันน้อยมากเลยนะ
ใช่ครับจอดนานแล้วมันตู้รั่วอยู่แล้วนี่
ก็ไปเสร็จ Z สี่ คันนี้รื้อคอนโซลออกมาเปลี่ยนคอยล์เย็นแล้วก็จัดการเช็คระบบใต้คอนโซลทั้งหมดและแน่นอนฮะอายุรถขนาดนี้แล้วตัวฟองน้ำเปื่อยเสื่อมตามอายุก็จัดการไล่เปลี่ยนใหม่ทำความสะอาดระบบทั้งหมดประกอบกับเข้าไปนะฮะก็เปลี่ยนคอยล์เย็นเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนไดเออร์เปลี่ยนฟิลเตอร์เปลี่ยน O-ring ใส่น้ำยาล้างระบบแล้วก็แวะน้ำยาใหม่เบ็ดเสร็จเนี่ยทั้งหมดกลับมาแอร์เย็นฉ่ำๆนั้นจบไปเพียง สองหมื่น ก็อีกแปดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองท่านเจ้าของรถสั่งฮะให้เปลี่ยนฟิล์มไปด้วยนะฮะก็จัดการลอกฟิล์มเก่าติดฟิล์มใหม่โดยติดฟิล์มใหม่เนี่ยติดไปที่หลังคาแข็งนะฮะด้านหลังด้วยโดยเลือกใช้ สาม เอ็ม เซรามิกเหมือนเคยครับคันนี้เนี่ยเป็นคันที่ไซส์เล็กหน่อยราคาย่อมเยาวครับลงเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งก็ยังคงใช้บริการของคุณนก Sound Station เหมือนเคย ทำแอร์แล้วติดฟิล์มแล้วนะครับสถานีต่อไปฮะเอาไปเก็บภายในซึ่งปกติเนี่ยผมจะเก็บภายในหลังจากที่เราทำแอร์ก่อนเพราะว่าเกิดรื้อคอนโซลออกมาแล้วมีอะไรแตกหักนั้นจะได้ให้ช่างก๊อต เอ ที Car Interior นั้นช่วยเก็บไปด้วยคันนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถมาในสภาพที่ดี มากๆเพียงแต่ว่าเบาะคนขับนั้นมีอาการทรุดก็เลยให้ช่างก๊อตนั้นจัดการเสริมเบาะคู่หน้าไปแต่ที่ดูน่ากลัวคือมือจับประตูฮะไอตัว trim เงินเนี่ยมันหลุดออกมา แม้จะดูน่ากลัวแต่แก้ไม่ยากครับก็จัดการแก้ไขตัวขาล็อก ประกอบกับเข้าไปใหม่รวมตรงที่เท้าแขนนั้นเริ่มไม่ดีแล้วก็จัดการเก็บไปซะตัวแป้นเกียร์มีรอยถลอกบ้างนะฮะก็จัดการพ่นสีลงไปใหม่พยายามทำให้ใกล้เคียงกับข้างๆให้ได้มากที่สุดเพราะเราไม่อยากจะรื้ออะไรเยอะกับรถอายุขนาดนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำไปเท่านี้เองนะฮะเสร็จแล้วนะครับหมดไปทั้งสิ้น สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้นเอง ปกติเนี่ย แซด สี่ ผ่านมือผมว่าแต่ละคันเนี่ยแผงหลังเนี่ยที่เป็นพลาสติกมักจะแตกคันก่อนนั้นนั้นผมก็ไปหาแผงพลาสติกที่เป็นสีครีมมาแล้วก็จัดการพ่นเป็นสีดำประกอบกับเข้าไปคันนี้สวยงามไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะทีนี้การทำเบาะจะต้องถอดเบาะออกมาแล้วเสริมฟองน้ำใช่ไหมครับพอประกอบกับเข้าไปเนี่ยไฟแอร์แบ็กมันโชว์ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วก็จัดการลบโค้ดแต่คันนี้ลบโค้ดออกไปไม่ออกฮะก็เลยกลับไปหาคุณนนท์โรดรันเนอร์ให้แกช่วยลบโค้ดให้ใหม่พอแกเสียบคอมเนี่ยแจ้งเลยครับว่ากล่องคุมแอร์แบ็กเสียพอดีโอ้โหจังหวะดีจริงๆซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะคุณนนท์บอกว่าช่วงนี้เนี่ย แซด สี่ มาที่อู่เยอะมากๆกับอาการกล่องแอร์แบ็กเสียขับขับอยู่ไฟแอร์แบ็กโชว์เองเฉยเลยนะฮะก็เลยหามือสองเปลี่ยนไปประกอบกับโช้คอัพหลังที่ผมสั่งไว้เนี่ยของมาถึงพอดีนะฮะต้องบอกว่าต้นคลิปที่เราซ่อมบำรุงไปเนี่ยเครื่องเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงล่างเนี่ยทำไปค่อนข้างเยอะแต่จะสังเกตว่าโช้คอัพหลังเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแต่อุปกรณ์ส่วนควบพวกปลอกยางกันฝุ่นเบ้าโช้คอัพเท่านั้นเองเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโช้คอัพยังไม่มารอบนี้เอากลับไปทำนั้นจบไปทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทตอนนี้ทุกอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับอย่างที่มันควรจะเป็นก็นำไปทำ car detailing ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าทรงเขาสวยมากยิ่งใส่หลังคา hard top มายิ่งสวยท่านเจ้าของเลยตัดสินใจนะฮะตัดการเคลือบแก้วไปและอันนี้เนี่ยผมดีลกับ B Clean ไว้เนื่องจากหนึ่งนั้นรถมันเป็นรถ Roadster คันเล็กสองนั้นท่านเจ้าของอยู่เชียงใหม่คงไม่ได้กลับมาทำ reload บ่อยๆก็เลยขอแพ็กเกจแบบทำครั้งเดียวจบไม่มีการ reload ซ้ำนะฮะได้ราคามาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเสร็จแล้วก็ล้างห้องเครื่องฟอกฝาท้ายขัดไฟหน้าซักพรมตามสูตรเลยครับรถจะได้ออกมาใหม่ๆเอี่ยมๆนั้นจบไปทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพัน บาท กุญแจจากเต็นท์ได้มาสองดอกนะฮะดอกหนึ่งเนี่ยกดสองทีกรอบแตกแล้วนะครับอีกดอกนึงเนี่ยกดติดบ้างไม่ติดบ้างก็เรียกช่างแม็กมาจัดการให้ดอกหนึ่งที่กรอบแตกนั้นเปลี่ยนกรอบใหม่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอีกดอกหนึ่งที่กดติดบ้างไม่ติดบ้างนะตัดสินใจเปลี่ยนแผงวงจรด้านใน สองพันห้าร้อย บาทจบเรื่องกุญแจสองดอกนี้ไปทั้งสิ้น สี่พัน บาทณวันนี้เจ้า แซด สี่ หลังคาแข็งจบเสร็จสิ้นสวยงามนะฮะอะไรที่เราเจอก็พยายามแก้ไขไปให้เรียบร้อยซึ่งต้องบอกว่าคันนี้ทำเครื่องไปน้อยมากๆเนี่ยแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะจะไปหนักที่ช่วงล่างซะมากกว่าเบ็ดเสร็จนั้นจบไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น กับอีกเก้าร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง และต้องบอกก่อนนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาตามกันผมไม่ใช่อู่ผมไม่ใช่ช่างและผมไม่ใช่พ่อค้ารถผมเป็น user เหมือนเพื่อนๆทุกๆคนฮะดังนั้นเนี่ยบางจุดบางอย่างผมทำในแบบที่ผมชอบบางจุดบางอย่างท่านอาจจะหาได้ถูกกว่านี้อันนั้นก็ยินดีด้วยเพราะว่าผมทำคลิปออกมาเพื่อซ่อมให้ดูเป็นแนวทางแล้วก็ให้ราคาไว้เป็นเบสให้เพื่อนๆได้พิจารณาดูถ้าเกิดอู่แถวบ้านแพงกว่านี้สักนิดหน่อย ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเดินทางสะดวกกว่าทำอู่แถวบ้านผมว่าก็เป็นทางเลือกที่สะดวกดีและทั้งหมดทั้งหมดต้องย้ำนะครับว่าราคาที่ผมให้ไปทั้งหมดนั้นอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตและทุกชิ้นเป็นอะไหล่ที่มีคุณภาพไม่ได้ใช้อะไหล่จีนเลย แซด สี่ อีกหนึ่งรถน่าสะสมอีกหนึ่งรถน่าเก็บต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดูแลค่อนข้างง่ายคือเรียกว่ามันเป็น mechanic เยอะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่แล้วก็โชคดีที่ชุดยกหลังคานั้นทำงานเป็นปกติโอ้โหผ้าใบสวยมาก พอได้หลังคาแข็งมาแก้ไขทุกอย่างเสร็จแล้วนั้นผมว่ารถเนี่ยส่งเขาได้ทีเดียวส่วนใครที่จะหามาเล่นนะครับแนะนำฮะถ้าเกิดท่านหามือสองมาเนี่ยสิ่งที่ต้องต้องระวังเลยก็คือภายในเพราะภายในเนี่ยตามอายุเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะกรอบแล้วก็แตกหักเสียหายแล้วก็เก่าตามอายุแหละซึ่งแผงหลังเบาะเนี่ยที่เป็นพลาสติกมันจะค่อนข้างกรอบแล้วก็ถ้าเกิดมันแตกเนี่ยซ่อมยากมากๆเพราะเขาแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทีนี้ต้องมานั่งหามือสองใส่เอาซึ่งคันก่อนเราผมหามือสองได้แต่กว่าจะหาได้เนี่ยสามสัปดาห์ด้วยกันดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆหามือสองมาเล่นก็ดูภายในให้ละเอียดฮะอย่าให้แตกเยอะอีกจุดหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดซื้อมาแล้วซ่อมบำรุงเนี่ยฮะต้องดูตัวโช้คอัพหลังโช้คอัพหลังเนี่ยเท่าที่อู่บอกผมมาเนี่ยคือว่าจะมีทั้งหมดสองเบอร์จะมีตัวสั้นกับตัวยาวถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วตอนเอาไปซ่อมให้ดูนะครับถ้าเกิดขับแล้วรู้สึกว่ามันนิ่มมันโอเคมันเป็นปกติแล้วก็มัน match กับตัวรถนั้นถ้าโช้คอัพหลังเสียให้หาความยาวเท่าเดิมหรือนำไปซ่อมครับซึ่งปกติคราวที่แล้วผมซ่อมที่พี อี Stop Shop ตรงแยกลำสาลีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าขับแล้วมันเด้งเด้งโดดๆเนี่ยให้ถอดโช้คหลังมาดูครับว่าถ้าเป็นเบอร์อะไรเป็นตัวสั้นหรือเป็นตัวยาวแล้วก็สลับใส่ให้มันตรงรุ่น นี่เราพูดถึงกรณีที่ถอดโช้คอัพหลังมาแล้วเนี่ยโช้คอัพเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโช้คเดิมติดรถมาเนี่ยก็อ้างอิงตามเบอร์เดิมได้เลยส่วนอื่นๆก็ไม่มีเลยครับตัวเครื่องยนต์ก่อนเรียกว่าดูแลง่ายซ่อมเสียสภาพรั่วซึมต่างๆปั๊มน้ำวาล์วน้ำพวกที่จะเรียกว่าเป็นเป็นเรื่องปกตินะฮะของการซ่อมเครื่อง bmw อยู่แล้ว โดยรวมนะว่าเจ้า แซด สี่ นั้นเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บน่าขับส่วนวันนี้พี่อาร์ตขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าเราจะเอาอะไรมาปั้นหรือเราจะเอาอะไรมาป้ายยากันอีกไปละสวัสดี บาย